แล้วไปสลับมันไง อ่ะร้องเพลงลูก
เออเออเออ
วันวันนี้ฉันจะว่า เพลงเรือ กลัวการ์ติมเขาจะเบื่อ เลยว่า ว่ามันไม่ทัน
มันทัน
สมัยไม่ร้องลำไม่ทำท่า ออกมานอนเก๊กหน้า เชยเชยนี่แหละมันเป็น ของเก่านี่แหละมันเป็น ของแก่เขามีมาแต่ ไล่ไล่ ยามที่ออก พรรษาแล้วพระเกิดลา จากสิ้นเขาก็ทอด กฐินทั่วแคว้น ดินแดนไทยสุโขทัยหรือไทยนาท หรือโคราชมโนรม พยัญนคร ปฐมทั่วแคว้น ดินแดนไทย บ้านแหลมบางปะมา บางใหญ่โพสีไม่เห็นมี ตรงไหน ถึงมีบ้างก็เหมือนจะไม่มีเอ่ยเอาหายเอาเจี๊ยบ เจี๊ยบละนอละนอละนอละน้อย ละนอละนอละนอละน้อยเอาหายเอาเจี๊ยบ เจี๊ยบเออเออเออเอย เพลงเรือ เชื่อชัดแล้วตามประวัติ เคยมีที่พระนครกรุงศรีอยุธยาบรรพบุรุษ ยุคนั้นท่านร้องกันเป็นอาจิน ในงานพิธีและทอดกฐิน ผ้าป่าและรุ่นหลัง ทั้งหมดจึงได้จดจำมา ยุคนั้นท่านร้องกันริมท้อง ทาราแก่เฒ่าสาวหนุ่ม อะไรโอม ปัญญาก็ลดเลี้ยวเกี่ยวพากันเพลิดเพลินเอ่ยเอาหายเอาเจี๊ยบ เจี๊ยบ